รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Versatility กลายเป็นกระแสในวงการยานยนต์ทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยที่ผู้ใช้รถต้องการความยืดหยุ่นความทนทานและความคุ้มค่าจากรถยนต์หนึ่งคันและ Versatility ก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เหล่านั้นอย่างแท้จริงความโดดเด่นของรถรุ่นนี้เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่สวยงามล้ำสมัยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีความเป็นเอกลักษณ์โคมไฟหน้าแบบเลดที่เรียวยาวทันสมัยและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นคงบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางนอกเมือง Versatility ก็พร้อมพา คุณไปได้ทุกที่ เครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบห้า Versatility มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินล้วนและแบบไฮบริดโดยรุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ สอง ห้า ลิตร สี่ สูบที่ให้กำลังแรงพอสมควรและยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยส่วนรุ่นไฮบริดนั้นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นผสานกำลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัวให้การขับขี่ที่ลื่นไหลแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำและที่สำคัญคืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีเยี่ยมโดยสามารถทำอัตราได้ถึง สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริดระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่พัฒนาให้ตอบสนองได้เร็วและนุ่มนวลขับขี่ในเมืองก็ดีวิ่งทางไกลก็ประหยัด ระบบช่วงล่างของรถรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทยเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือเส้นทางลาดชันก็ยังคงควบคุมได้อย่างมั่นคงระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันการลื่นไถลในขณะเข้าโค้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Versatility นั้นกว้างขวางและหรูหราเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีรองรับสรีระได้อย่างพอดีมาพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะและระบายอากาศในรุ่นท็อปเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายขณะขับขี่แผงคอนโซลหน้าทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวและเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมติดตั้งมาให้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเดินทางไม่ว่าคุณจะขับคนเดียวหรือเดินทางกับครอบครัวก็เพลิดเพลินได้ตลอดทางหน้าจอแสดงผลของผู้ขับเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจนและสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ในด้านความปลอดภัย Versatility ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าจัดเต็มเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในคลาสตั้งแต่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์จอดรอบคันรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันซึ่งออกแบบเพื่อปกป้องทั้งคนขับและผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง ด้านการใช้งานก็ถือว่า Versatility สมชื่อช่องเก็บของมีให้ใช้มากมายทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเบาะหลังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้และพื้นสัมภาระที่เรียบทำให้การขนของขึ้นลงเป็นเรื่องง่ายประตูท้ายเปิดสูงและกว้างเหมาะกับการขนของใหญ่รวมถึงการเดินทางไกลแบบครอบครัว ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มระบบกุญแจอัจฉริยะระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และระบบตรวจสอบแรงดันลมยางที่เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับให้กับผู้ขับขี่ ราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบห้า Versatility เริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาทในรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทในรุ่น